มีใครเคยกินเมนูนี้บ้างครับกับเมนูหมูสับคั่วพริกขี้หนูสวนนะครับ จะบอกว่าเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากเลยนะครับ กินกับข้าวสวยเนี่ยดีมากๆเลย ขั้นตอนแรกผมจะเอาหมูบดหรือหมูสับเนี่ยนะครับ มาคั่วกับกระทะแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะ เพราะว่าตัวหมูที่ผมได้มาเนี่ยมันจะมีความมันเยอะกว่าเนื้อแดงนะครับ คือเนื้อมันเนี่ยมันเยอะกว่าเนื้อแดงนะ ผมก็เลยใช้การคั่วกับกระทะเพื่อเป็นการรีดน้ำมันออกมานะครับ เดี๋ยวพอคั่วไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยมันจะออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตักน้ำมันตรงส่วนนี้ทิ้งออกไปนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ ทุกคนถ้ากินเข้าไปเนี่ย นี่ตักออกเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการคั่วหมูกับกระทะต่อนะครับ นี่หมูของผมนะจะคั่วโดยการใส่น้ำปลานะครับ วันนี้เราจะไม่ใช้ซีอิ๊วนะครับ ก่อนที่จะใส่น้ำปลาให้เราใส่พริกขี้หนูสวนหั่นลงไปก่อนนะครับ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้ใส่น้ำปลาลงไปครับ ทำการผัดคั่วคลุกเคล้าไปแบบนี้เลย โอ้โห พอใส่น้ำปลาลงไปเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ยิ่งใครใช้น้ำปลาดีๆหอมๆเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ ทำการผัดคั่วคลุกเคล้าไปให้ส่วนผสมของเครื่องปรุงเนี่ยเข้ากัน จากนั้นให้ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะครับ ผมเลือกใช้เป็นกระเทียมเจียวสำเร็จรูปนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาเจียวเองนะ เดี๋ยวนี้หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ หรือเซเว่นก็มีขายนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักเสิร์ฟใส่จานแบบนี้ได้เลยนะครับ หุงข้าวสวยร้อนๆนะครับ มีไข่ดาวด้วยเนี่ยจะดีมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ลองไปทำตามดู ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ